เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะผมวันนี้อยู่ผม LasNoChes นะครับวันนี้เราเข้ามาดูพี่NAKGAMER เขาเล่น LOL กันอีกแล้วนะผม วันนี้เข้ามากับตัว Kalista นั่นเองนะครับผมเป็น ADC ที่ เพิ่งเข้ามานะครับก็วันนี้พี่นาคก็จะมาลองเล่น Kalista กันนะผม สาย ADC นั่นเอง carry นะครับ ก็ มาถึงก็ฟาร์มกันก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าฝั่งพี่นาคเนี่ยมีตัวฟาร์มชื่อว่า Fiddlesticks เนี่ย เขาก็ฟาร์มนั่นเองพี่นาคก็เลยมาช่วยเอา blue นะครับ นี้เราก็จะเข้ามาดูพี่นาคเขา เล่นกันในตัว Kalista นะครับ ก็เป็นตัวที่ เข้ามาลองล่าสุดนะผมซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีตัวหนึ่งเข้ามาล่าสุด ชื่ออะไรผมจำไม่ได้อะแต่ตัวนี้เป็นตัวรองล่าสุดที่เข้ามานะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นี่ LOL จะ แชมเปี้ยนใหม่เข้ามาบ่อยบ่อยมากนะครับก็ถือว่าดีนะครับก็ผมชอบ ที่มันเข้ามาบ่อยๆนะครับจะได้มีตัวอะไรเล่นๆเยอะๆนะครับ ฝั่งนู้นนี่รู้สึกจะดูแบบ ฝั่งนู้นก็ ไม่น่าจะมีป่าใช่ไหม ADC 2ตัวขึ้นบน ฝั่งนู้น ไปไหนตัวหนึ่งอ๋อนี่ไง ฝั่งนู้นไม่มีป่านะครับ เอาพี่นาครับทำการผูกสัญญาเรียบร้อยแล้วนะผมก็ เป็นการผูกสัญญา ระหว่าง พี่นาคกับเพื่อนสนิทนะครับก็เวลาใช้อันเตะมันก็จะพุ่งโยนไอ้เนี่ยโยนตัวที่พี่นาคผูกสัญญาอย่างไงตัวเนี้ยชื่อบิดแท้งนะครับก็จะโยนบิดแท้งไปกลางวงอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะลอยขึ้นนะตรง ฝั่งมันก็ ADC ตัวเดียวกันเลยครับผม Kalista เหมือนกันนั่นเอง เราจะมาดูกันนะว่า Kalista ฝั่งไหนจะโหดกว่า แต่เรามาเชียร์พี่นาคนะครับก็NAKGAMER นั่นเอง โอเค เฮ้ยจังหวะนี้นะครับบิดแท้งดึงมาได้นะผมพี่นาคโอ้โหแรงนะครับ damage พี่นาคก็อยู่ที่76นะผม เกาะ28ต้านทานด้วย41นะฮะเอา spell Flash กับ heal มานั่นเอง สามารถ warp ระยะสั้นๆหนีได้แล้วก็ heal เลือดได้นะผม warp ระยะสั้นนะครับ ไม่ใช่ warp ไกล warp ไกลนั่นมัน teleport นะครับมันคนละ spell กัน อ้าว ดึงนี่ติด creep นะฮะเป็นการแบบว่า ยังไงถ้าไม่ติด creep มันก็เกรียนใช่ปะล่ะมันก็ติดนะฮะถ้าทะลุ creep มันก็เกรียนเกินนี่ก็ติดแล้วกันก็ต้องหาทิศทางในการดึงดีๆนะครับ พี่นาก็พยายาม last creep นะผมพยายามเก็บเงินเยอะที่สุด จะสังเกตว่า sup จะไม่ออกมาเตะ creep เลย จะแบบว่าคอยหาจังหวะดึงนะครับ ไอตัวที่เป็นลูกสมุนเนี่ยตัวเนี้ยมันก็คือคอยเป็นหมุนเปิดทางนะครับคอยตรวจทางนั่นเอง เป็นลูกสมุนของพี่นาคนะครับ เอ้ย <laughs> ผมงงเนี่ยผมสับสนว่า สงสัยเมื่อกี้จะไม่ใช่ของพี่นาคนะเป็นของ ADC ฝั่งมันนั่นเอง อุ้ยจังหวะนี้พี่นาคโดนไป สามารถหักหอกใช่ไหมที่มันหักหอกอะแบบว่าอยากเห็นว่ามันจะมีหอกแทงไอตัวเนี่ยเฟี้ยไปจะมีหอกปักอยู่เนี่ยแล้วสามารถดึงหอกออกนะผมก็ไม่เคยเล่นนะตัวนี้ แต่เห็นเขาไอ้นี่กันอะแล้วมันจะลดเลือด กากัสก็เป็นเวทที่ถึกนะถือว่าถึกผมว่าตัวนี้มันก็ถึกนะ แต่มันเอารูนมาผิดป่าวะ เวทแค่15เองกากัส แต่ต้านทานเวทต้อง43เลย บิดแทงก็ skill เวทนะผม บิดแทงก็ ออกของอะไรเนี่ยออกของ sup มานะตอนแรก พี่นาก็พยายาม last creep ไปนะครับยังคง แบบว่าชิวๆกันนะครับดูเชิงกันไปก่อนจังหวะนี้ดึงไม่โดนนะฮะ ถ้าดึงโดนนี่มีสิทธิ์ first blood เลยนะผมเพราะว่า ได้ครบ3 skill แล้วนะครับก็ combo 3 skill กันบิดแทงก็โหดแล้วนะถ้ามี3 skill แต่รู้สึกว่าพี่นาคนี่จะ โดน skill ตอดของกากัสไปเยอะนะ การปาถังเหล้ามันแรงนะ ยังไงจังหวะนี้ ก็คงดูเชิงกันไปก่อนแล้วครับ ไม่มีอะไรมาก เฮ้ยดึงมาโดนจังหวะนี้โดนนะฮะ ตายดิตายนี่พี่นาคได้ first blood ไปอีกแล้วนะจังหวะนี้ กากาต้องแฟดกันเลยทีเดียวเนื่องจาก โดนพี่นาคยิง รัวเลยนะครับ ผมว่าสักวันหนึ่งผมอาจจะซื้อมาเล่นนะครับ อ้าว ป้อมสังหารแคทลีนซะงั้น เป็นโดสติ๊กยังไงครับก็โหแคนเดเมียเลือดเหลือน้อยมาก เรามาดูล่างต่อดีกว่าเน้นดูพี่นาคเป็นหลักนะครับ โอเค ก็ยังคอยเก็บคลิปไปเรื่อยๆแล้วครับ พี่นาคก็ออกดอเลนเบดมานะครับ พลังชีวิตบวก70พลังโจมตีบวก7นะดูเลือด 3% นั่นเอง ถือว่าเป็นไอเทมเริ่มเกมที่แกร่งมากนะครับ แต่วันนี้ไม่โดนนะดึงโดนไหมดึงโดนนะฮะ โอ้โหโดนพุ่งโดนกากัดพุ่งอย่างแรง กากัดเมื่อกี้มันเป็น skill พุ่งนะครับ จังหวะนี้บิดแทง mana หมดแล้วนะผม บิดแทงไม่ได้เอา มันซื้ออาหารมานะมันไม่ได้ซื้อขวด mana มามันซื้อมาเป็นอาหาร ก็จะคงดูกันไปก่อนนะครับ แล้วทำไม ฝั่งมันเอา ADC มา2ตัวเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะ ทวิตเฟสก็อยู่ตรงกลางนะ ทวิตเฟสเล่นเวท ฝั่งมันไม่มีฟาร์ม บนก็เลยอ๋อ บนก็เลยต้องรับศึกหนักหน่อยนะเพราะมีตัวต่อจากแคทเธอรีนอยู่นั่นเอง เอาละครับไอตัวนี้มาแล้ว ช่างมัน ผมก็ไม่รู้ของใครนะไม่เป็นไร โดนไหมไม่โดนนะแต่พี่นางนี่โดนนะฝั่งมันไม่โดน เฮ้ย ฟินโดสติ๊กนะครับตัวฟาร์มพี่นาคมาแล้วจังหวะนี้ยังไงบิดแทงเดินเข้าไป แทงอุ๊ย นั่นแหละโดนไหม โดนไหมดึงดินั่นแหละจังหวะนี้นะอ้าวทวิตเฟสวาร์ปมากลางวงมาสตันนะพี่นาคยังไงพี่นาคแฟดนี้ พี่นาคยังหันมาตีได้นะพี่นาคเกมเมอร์ยังคิวได้ นี่มันมาให้คิวเลยนี่หว่า แบบว่าทวิตเฟสนี่เกิดการวาร์ปผิดพลาดนะ วาร์ปมากลางวงซะงั้น แล้วการก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ เล็งเป้าหมายนะมาช่วยเอาป้อมกลางหน่อยคาเตน่าคงพูดอย่างนั้น สัญญาหายไปคนหนึ่งนะครับ โดนจังๆถือว่ารถใช้ได้นะมีหอกที่อยู่กลางอก2อัน เอาละครับคนผูกสัญญามาแล้วนะครับ เอ้ยโดนไหมพี่นาคโดน
Blue team's turret has been destroyed.
เรียบร้อยนะฮะกลางก็ฝั่งทีมฝั่งพี่นาคได้ คิวป้อมไปแล้วนะ turret กลางแตกแล้วนะฮะ turret แปลว่าป้อมนั่นเอง ก็ยังคงเดอะแม็กทิกหลบลูกกระสุนกันโอ้โหโดน บิดแทงครับบิดแทงกำลังหาจังหวะดึงนะครับ บิดแทงนี่มานาฟื้นฟูเร็วเนาะ สงสัยมันเอา mastery rune นี่ฟื้นฟูมานาดีอยู่ ดึงโดนไหมไม่โดนนะจังหวะนี้ เป็น skin ที่สวยมากนะบิดแทง เอาละคาริต้าปักหวานทำให้ บิดแทงอยู่ไม่ได้แล้วนะผมเพราะว่ามันมีหวานนั่นเอง ส่วนนี้ยังไงฮะ ไม่โดนนะครับ โอ้จังหวะนี้บิดแทงขอกลับบ้านก่อนนะเนื่องจากอยู่มาแล้วของก็ไอเทมเริ่มต้นนะ พี่นาก็อยู่คนเดียวครับก็ฟาร์มคลิปไปเรื่อยๆนะบิดแทงก็อัปเกรดของกลายเป็นอันนี้แล้วนะครับแล้วก็ซื้อหวาน มานั่นเอง โดดแรง แรงมาก แรงมากนะครับใช้ได้ จังหวะนี้ ก็ดูบนกันดีกว่านะครับรู้สึกว่าไทนาเมียโดนล้อมแล้วนะผม อ้าวตันผิดนะไปตันคลิปซะงั้น นะก็ยังคง เก็บคลิปไปก่อนนะฮะ ฝั่งมัน ก็หายไปนี่ครับจังหวะนี้พี่นาคเปิด ulti อ้าวพุ่งผิดทางเปิด skill เหนื่อยเรียบร้อย นี่ ดึง เฟี้ยงนั่นแหละ เมื่อกี้คือ ulti ของพี่นาคนะครับไอเนี่ยพาตัวที่เราผูกสัญญาไว้เนี่ยพุ่งชนนะครับมันจะชนก็ได้หรือไม่ชนก็ได้นะผมแต่มันจะพุ่งไปข้างหน้าครับแล้วแต่นะคนที่พุ่งอ่ะคือคนที่เลือกเองนะว่าจะพุ่งไปทางไหนนั่นเอง ก็ถ้าอยากรู้ว่าเล่นไงก็ลองเล่นกันได้นะผม บนก็ ทันเมียก็กลายเป็นฝ่ายกดสองตัวนี้แล้วนะครับ อยู่คนเดียวก็เวลต้องนำอยู่แล้วนะ เวลนำไปพวกนี้แน่นอน เราดูล่างกันต่อ โอ้ย จังหวะนี้ก็ยังคงเก็บคลิปไปก่อนแล้วครับ กากัสก็อยู่บ้านบีแทง นี่แหละครับคลิปไม่มีแล้วจังหวะนี้ จะดึงไหม เอาคลิปมาแล้วนะ เดินมาปักหวานนะผม พี่นาก็ตอดป้อมเพลินๆนะ ดึงไหมโดนไม่โดนนะฮะ ดึงได้คลิปมาเฉยเลยนะฮะ ก็ยังคงเก็บคลิปไปแล้ว กากัสก็อยู่บ้านนะ ยังไม่มาเลยหรือมันหลุดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่น่าจะหลุดหรอก มา ก็พี่นาก็ตีป้อมไปแล้วนะ บนยังไงบนยังคงดูเชิงกันไปนะ นี่ฮันเมีย skill E หลบ skill Q ของแคทเธอรีนได้นะ เฮ้ยจังหวะนี้พี่นาค เมื่อกี้ตีโดนนะแต่บีแทงตีไม่โดนเอ้าจังหวะนี้ยังไง พี่นาค rampage แล้วนะครับฆ่าต่อเนื่องโดนไม่ตาย4ตัวนะผมบิทแทงนี่เป็น sup ที่ดีมาก ให้พี่นาคคิวโดยไม่ได้ลาสักตัวเลย สุดยอดนะผมก็อยากมี sup อย่างนี้บ้าง support นี่สุดยอดนะต้องยกความดีความชอบให้ support ด้วยนะผมถ้าเกิด ADC เกิดนะเพราะว่า support ก็ทำหน้าที่ดีเหมือนกัน เอาละครับกากัดเพิ่งออกโลนะครับเนื่องจาก หายไปในบ้านสักพักหนึ่ง เรียบร้อยนะครับป้อมล่างถูกกะคิวแล้วโดยพี่นากับพี่แทงผมดูบอลนะจังหวะนี้ทันเมียยังไม่กลัวนะครับเนื่องจากมี ulti นั่นเอง ยังคงซ่านะครับ อมตะ5วินะผม ulti ของเทนเมีย พี่นาก็โดนกากัดหย่อนระเบิด นี่แฟดมาได้นะรอดได้ เฮ้ยทวิตเฟสว้าไปตรงนั้น ว้าไปทำอะไรอ่ะว้าไปไหนอ่ะ เอ้าทวิตเฟสไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่นะฮะเฮ้ยล็อกเป้าตุ้ม การอมตะของไทเนเมียนี่หมดพอดีนะ5 วิ ยังไงคาริต้าจะได้ไหม คาริต้าเอาได้ไหมไม่ได้นะ นี่ยังคอยโอ้โห3 รุม 1จังหวะนี้3 รุม 1จังหวะนี้ เอ้าคาตาลิน่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ยังไงตายไหมตายไหมคาตาลินตายไหม ตายนะไม่เหลือ ไอ้นามิ มานาหมดด้วยเลยทำให้คาตาลิน่า double kill อันตีนี่คาตาลิน่าโอ้โห triple kill ยอดนะ กากัสมาแล้วทีมพี่นาคมีหวานนะครับเลยรู้ว่ากากัสมันกำลังขึ้นมา แล้วคาตาลิน่าจะไหวหรือเปล่าในขณะที่เลือดเหลือครึ่งหลอด แต่ กากัสเป็นฝ่ายที่จะเลือกถอยนะครับ ก็พี่นาคกับบิทแทงก็เอา มังกรแล้วนะครับ จังหวะนี้ ง้อให้พี่นาคคิวมังกรด้วย ทีมสีแดงคลิวดากอนนะครับฆ่ามังกรนั่นเอง บนก็ป้อมรู้สึกว่า ฝั่งพี่นาคจะได้เปรียบอยู่นะครับเรื่องการกดนะครับตอด โอเคก็คาตาลิน่าแล้วก็วินโดว์สติ๊กกำลังไปบนแล้วนะครับ ไปช่วยทันเมียนั่นเอง โอ้โหตัวต่อ3ตัวเลยแฮะ โดน ทั้งสตันทั้ง เฮ้ยอมตะไว้นะทำให้ไม่ตายนั่นเอง ยังไง ยังไงยังโอ๊ย แรมเพจกันเลยทีเดียวนะ โอ้ยโดนสตันนะโดย ทวิตเฟสแม่งสตันเมื่อกี้คาตาลิน่าเลยหยุด เลยหมดไอ้นี่เลยหมดอารมณ์คิวเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ได้หลายตัวแล้ว เอาไงครับคาริสตาพี่นาคนั่นเองกำลังจะมา เอาแบบว่าจัดการคาริสตาตัวปลอมนะตัวปลอมตัวปลอมโอ้โหแรงโอ้โหพี่นาคแรงกว่านะฮะ ว่าของมันแรงแล้วนี่เจอของพี่นาคไปนี่ร้องนะฮะ ตอนนี้การคุมเกมก็ฝั่งพี่นาคได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งจากสกอร์3-9นั่นเอง เจนน่าก็บูไปเรียบร้อยนะ สังเกตว่าหลายคนอาจจะงงนะว่าคาตาลีน่าไม่มี mana แล้วบูไปทำไม จริงๆมาช่วยการ skill ลด cooldown ครับ ก็สามารถทำให้ cooldown skill ลดลง 10% นะ ก็ถือว่าจริงๆมันเอาได้ทุกตัวแหละบูอะต่อให้เป็นตัวไม่มี mana อย่างการเลนลิเวนคาตาลีน่าเนี่ยเอาได้หมดนะทำให้ skill ลด cooldown 10%นั่นเองโอ้ยจังหวะนี้ยังไง เอาโดนไพ่สีแดงนะ slow ไพ่สีแดงนี่ slow ไพ่สีน้ำเงิน mana ฮะ อ๋อดักนี่มัน warp มันดักหน้าที่ว่า โดน shutdown กันเลยทีเดียว ดึงมาเด้ เอา นี่แล้วโดนเอาแล้วพี่นาคจับโยนมั่งพี่นาคโยนมั่ง พี่นาคโดนดิ นี่พี่นาค unstoppable กันเลยทีเดียว เอาเทนเมียมาถึงโดนล็อกอีก โอ้พี่นาค double kill เลยนะ นามิทำไรนามิ เอาละครับจะเอาป้อมกลางได้ไหมกากัสมันเลือดเยอะนะเต็มหลอดเลยแต่ฝั่งพี่นาคมี2ตัว ไม่สนใจกากัสแล้วครับเอาป้อมอย่างเดียว แตก กากัสก็รู้สึกว่าจะทำอะไรไม่ได้นะ คาตีน่าเราเวทเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โห284นะได้หมวกแดงดับเบิลดอนแล้วก็หน้ากากแล้วนะครับกำลังจะอัปเกรดหน้ากากเป็นหน้ากากร้องไห้ขั้นสุดยอดนะครับผม ทันเมก็มีเลสแล้วก็ยังเอาเลสต่อเป็นการขโมยเลสฝั่งมันนะ นี่เทนเมียอินเวดด้วยเป็นไง ฆ่าสัตว์ป่าไม่ฆ่าลูกน้องนะสัตว์ป่ามันจะได้ไม่เกิดนั่นเอง คาตาลิน่าปะทะทวิตเฟสแล้วนะ ยังไงเฟี้ยงไปแรง มันจะ stun แล้วมันจะ stun นี่คาตาลิน่ายัง หลบได้ เอาไงครับนามิยังไงครับเป็นตัว sup ที่ ก็ถือว่าใช้ได้นะคอยปักหวานคอยอะไรนะ ulti มันก็เกลียนมากสึนามิบุกนะ ใช้ได้ใช้ได้ กำลังเอาเก็บหวานนะฮะ เฮ้ยมันตรวจหวานแล้ว บิดแทงยังไง บิดแทงดึงโดนด้วย เอาขัดนามิเปิด ulti นะพุ่งมา ที่หน้ากด ulti นะทำให้อ้าว โดนล็อกนั่นเอง อนิเมียก็ต้องหนีแล้วนะครับ อ้าว ยังไงจังหวะนี้ยังไง ยังไงจังหวะนี้ ทวิตเฟสมันจะว้ามาไหม นี่ครับฝั่งพี่นาคกลายเป็นฝ่ายไล่แล้วนะครับเนื่องจากตัวนี้มาพี่นาคเกือบตายนะ เฮ้ยเอ้ย ตายเลย ตัวฟินเดลสติ๊กนี่เป็นตัวเปิดที่ดีนะครับแต่ก็ทำให้ตายนั่นเอง
Destroyed.
พี่นาก็กลับบ้านแล้วนะครับพี่นาบอกไม่อยู่แล้วนะครับเลือดเหลือแค่นี้ไม่ไหวแน่นอน เฮ้ยจังหวะนี้บิดแทงสู้กับกากาจะไหวไหม บิดแทงมานาหมดครับเลือกที่จะถอยนั่นเอง เมื่อกี้ถ้ามีคาตาลิน่ามาปั่นนะผมว่า pentakill นะเพราะว่าตัวมันเหลือเลือดน้อยๆแล้วยืนออกกันหลายตัวมาก ชื่อตัวยูกากสุดยอดนะยูกาก256น่าทางจะเล่นตั้งแต่ปีที่แล้วนะ256เฮ้ยจังหวะนี้ยังไง รวดเร็วมากไม่ต้องใช้อันติก็คิวมันได้นะเพราะว่า เลือดมันเหลือน้อยแล้วนะ แต่ก็ถือว่าเวทระดับนี้ก็ต้องตายอยู่แล้วล่ะ บาลอนเอ้ย บาลอนใส่หมวกคริสต์มาสด้วยนี่มัน patch อัปเดตใหม่นะ ยอดยอด เอาบางกรกันนะครับ โอเคทีมสีแดงสังหารมังกร ยังไงครับจังหวะนี้ ก็ยังคงตีมินเนี่ยนไปตลอดนะฮะก็ฟาร์มป่านะฮะ ยังไงครับจังหวะนี้ กากัสนี่โอ้โหเดินนำหน้ามาเลยนะครับเจ๋งนะกากัส เฮ้ยเอาอะไรครับคาริต้าโดนเข้าข้างหลังแน่ โดนคาริต้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีนะเมื่อกี้คาตาลิน่าแฟดมาได้ทำให้ไม่ตายนะ ทวิตเฟสยังไงทวิตเฟส แคทเธอรีนอย่าเอามันได้แคทเธอรีนเฮ้ยพี่นาคจะตายไหม พี่นาค legendary แล้วนะครับ เฮ้ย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 โอ้โหเอาในป้อมเลยเหรอ หนีออกมาด่วน อ๋อไม่ตายนะ ชนไม่ได้ พี่นาคเปิด ulti แล้ว เอ็ดกันเลยทีเดียวนะฝั่งมันตายทั้งทีมแล้วนะผม นี่บิดแทงแทงป้อมนะ นี่เป็น sup ที่ดีมากนะครับ sup tank แต่ โอ้แต่เลือดก็เหลือน้อยนะ อ้าว ฝั่งมันยอมแพ้ซะงั้น เจอทีมที่น่าโหดไปอย่างงี้ก็ต้องยอมแพ้กันทีเดียวนะครับ เจอกัน part หน้าผมสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ